ตื่นเช้ามาบ่เห็นหยังพี่น้อง หาแต่หนังสือ ไก่ แต่น้อยก็จักสิถ่ายหยังให้เบิ่งยามมื้อเช้า หน้าบ่ทันล้างอยู่เบิ่งติล่ะ
วันนี้ตื่นสาย
วันนี้ตื่นสายนอนสองนอน เพิ่นตื่นขึ้นแล้วเพิ่นนอนกับแม่อีก
ไอ อันนี้อะไร ขวด สวัสดีด้วยจ้า
เอา เอาเอาไว้ในกระทะเนี่ย อืม
ขวด อันนี้อะไรคะ คน อันนี้ระฆังค่ะ
แพรว่าอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
นี่อะไรคะ งู อันนี้จอจานค่ะ จอจาน อันนี้ชอชิงค่ะ ทุจ้าป้าป้านะนะก่อนค่ะ จ้าเอ้ยกราบ
แม่ เอาหมกปลาออกไว้ให้แหน่เด้อ
อันนี้อะไรคะ แม่ที่หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น
ฮะ
แม่ที่หมกหน่อไม้ใส่หมู อันนี้อะไรคะ
เจ้า เจ้าสิไปร้านค้าบ่
แม่ไปบ่ค่อยไปบ้านย่าไปเก็บใบยะนาง
เจ้าสิแกงเห็ด หมก หมก หมกหน่อไม้ใส่หมู เออ
โซ เชอทำไมปากเป็นแบบนั้น
อ๋อ
อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ อะไรคะ ยอหญิง ดอชดา ตอปตาก อะไรคะ
ขอฐาน
หนูไม่รู้สักอันเลยเหรอคะ อันนี้อะไร อะไร
<laughs> หยิบหยิบ
อะไรคะ
No.
โน่จังไหน
<laughs>
อันนี้อะไรคะ เต่า นี่ อันนี้อะไร อย่าเพิ่งหาวค่ะ เพิ่งจะตื่น อันนี้อะไรคะ หนู ปลา พึ่ง นี่อะไรคะ ฟัน ม้า ม้า ไม่ใช่ม้า เนเน่ขาเนเน่ A สิ เดี๋ยวแม่จะไปซื้อ A B C มาให้อ่าน เออนี่ไง A B C นี่ มาแม่พาอ่าน A B
ซื้อสีไหมเฮ้ย
C แบบไหน
ซื้อที่เป็นสีสีผลไม้ก็ได้ที่อะไรสีแดงสีอะไรนะ
เหรอ
อืม
เออเดี๋ยว
หรือซื้อหนังสือที่มีรูปสัตว์เยอะๆอ่ะ
นี่เดี๋ยวซื้อผลไม้ให้จำผลไม้ก่อน
เออ
ให้จำไปทีละอย่าง
no
เอามาอ่าน มาอ่านนี่ มาอ่านนี่เร็วๆ
มานี่ก่อนเร็ว
A A A N หมด มา มาสิลูก มาค่ะ
ขี้คร้านแล้วปะเนี่ย
มื้อนี้คือเป็นขี้คร้านเหรอคะ ฮะ
<laughs>
มื้อนี้บ่สบอารมณ์บ่คะ บ่อยากเรียนบ่ คุณครูโหดบ่มื้อเนี่ย ซุมื้อคุณครูเล่นนำบ่ มื้อนี้คุณครูเขาบ่ได้นอนนา มื้อนี้คุณครูโหดเลยบ่อยากเรียนติ บ่ได้เด้คุณครูคนนี้ บ่เรียนก็ตีอย่างเดียวเด้คุณครูคนนี้
กางเกงขึ้นตุงตุง
แพมเพิร์สท่านได้เปลี่ยนให้อยู่ เดี๋ยวจะไปล้างหน้าล้างอีปีให้เพิ่น หนูคะ เจ็บ เป็นไรเจ็บ
เก็บเก็บดีๆแล้วกันลือครับ
เดี๋ยววันนี้แม่จะถูบ้าน เก็บทำความสะอาดห้องนอนก่อน อันนี้อะไรคะ
ติ๊บเขาเจ้าสิส่งมื้อใดนี่คือนานมากแท้
ส่งมื้ออื่นนี่แหละ
ส่งมื้ออื่นนี่บ่
อืม มาหอดมือ
แหนมยังเฮ็ดมื้ออื่นเนาะว่าซั่น
อืม ตอนแรกเขาว่าที่ส่งของอันพวกอันไส้กรอกพวกแนวก็มันก็เลยกันอัน
กะละกะซัง
บ่มันเลยเป็นพ่อกระเทินแหม
อืมยังส่งมื้ออื่น
อืมฮอดมื้อนี้แล้วเอิ่นติบข้าว
พอดีถ้าติ๊บข้าวส่งให้พี่น้องอยู่พี่น้องยี่เหยียบยี่สิบกว่าใบ
มันเฮ็ดมันก็สิมื้ออื่นก็สิได้ส่งอีก
อืมถ้าส่งมื้อเดียวโลด
เดี๋ยวมื้อนี้ค่อยไปเอาข้าวเม่าอันมาให้เพิ่น
อืม
เตรียมของไว้มื้อเนี่ย มื้ออื่นก็เฮ็ดส่ง
มื้อนี้ก็จั่งไปเอา
หึ
โทรสั่งเพิ่นไว้ข้าวเม่าไปยามมื้อเช้า
บ่รู้
บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ติ
สิมาอืมเฮ็ดบ่เราต้อง
โทรโทรถามเพิ่นก่อน
ไปจั่งใด
เอาอย่างมาเล่นล่ะ
เน่ๆค่ะ จ้าจ้า
ขายทุกอย่างนะพี่น้อง ติ๊บข้าวข้าวเมาปลาส้ม ส้มปลาตะเพียนส้มปลาจีนก็ยังขายคือเก่าเด้อแต่ว่าตาหน่อย เอ่อ บ่ได้ถ่ายตอน แพ็คตอนหยังให้มึงเท่าใดซุมื้อเดี๋ยวมื้อเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวตาหน่อยถ่ายให้มึงครับผมว่ายังขายของบ่ อืมปลาส้มปลาร้าสับแจ่วบอง
ขายคือเก่าจ้ะพี่
อืม ติ๊บข้าวติ๊บข้าวสิมามื้อนี้ล่ะเดี๋ยวถ่ายให้มึง
จ้า ติบข้าวมามื้อนี้
อืมผู้ใดอยากได้ติ๊บข้าวไม้ไผ่งามๆ ไปใส่ ข้าวเหนียว ร้อนๆกิน ช่วงนี้มันหน้าลมเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีติ๊บข้าวมันก็
ทนพร้อมเนาะ
อืมมันจั่งบ่เมียก
แม่น
อืม
ใส่อายออกดีๆ
ใส่ไอออกดีๆแล้วก็ใส่ติ๊บข้าวไว้
จ้ะ ทนแพ้รับประกันเลยติบข้าวแพ้พี่น้องทน
อืม แล้วงามพร้อม
จ้ะ
ถ้าพี่
หอม
พี่น้อง
หอมไม้ไผ่ห่วยๆพู้นแหล้ว
เอ่อมันมันก็เป็น เขาเจ้าจักสานเอาแหม จักสิว่าจั่งใดล่ะ สินค้า โอท็อป บ่เขาเจ้าว่าอืม ผู้เฒ่าผู้แก่
หนูคะ
สาน
แพมเพิร์สตุงแล้วนะคะ ต้องเปลี่ยนนะคะรู้ไหมคะต้อง
ไป ไปล้างหน้าไปล้างหน้า
ล้างออกแล้วก็ใส่กางเกงธรรมดา
ล้างหน้ากับแม่
ใส่แพมเพิร์สให้แต่ยามมื้อคืนได้พี่น้องเพราะว่าเพราะว่าเอ่อ
ไป
ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าเพิ่นท้องเสียท้องหยังแพรก็ใส่แพมเพิร์สให้เพิ่น อ่า บ่อยอยู่เวลาไปข้างนอกแต่ว่าถ้าอยู่บ้านแพรก็ปล่อยให้เพิ่นปล่อยเต็มที่เลย มื้อนี้จังมื้อนี้แพรก็สิบ่ใส่ให้เพิ่นอันใส่แต่นี่แล้วนี่
ตอนนอน
มันตุง ขนาดเปลี่ยนสองรอบเลยเด้นี่ เหี่ยวดู
อากาศมันเย็น
ยังตุงเลย ก็สิไป อาบน้ำให้
โอ้โหโอ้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 
อาบน้ำแปรงฟันเลยล่ะ
เฮ้ยอาบน้ำเลยบ่
อืม
บ่หนาวบ่
บ่ข้างนอกบ่หนาว
เดี๋ยว
อาบน้ำ
ปิดแอร์เนี่ย
แต่งตัวสวยๆเลย
ปิดแอร์เนี่ย บอกแม่ปิดแอร์เลย เอาไปถึงดอก หนู
แอร์ก็บ่ซุมบ่เย็นแล้วล่ะ
บ่เย็นจั่งใดเปิดยี่สิบห้ามันก็บ่เย็นแล้ว
บ่เย็นจั่งใดก็ห่มผ้าติ
อืม คนหัวหยองคนหัวหยองโอ้ยกินนมบ่หยอกหยอกบ่ได้ไปกับแม่ไป เดี๋ยวพ่อสิ เข้าไปในบ้านนี่นี่ อีหล่าสิเข้าไปในบ้านกับพ่ออยู่บ่อาบน้ำ อาบน้ำไปอาบน้ำไปไปเร็วๆ ไปอุ้ยตดอีกต่างหาก เดี๋ยวเปิดให้ ไป แม่ พูดพูดเขาอยู่พูด หึ ห้อง ห้องแต่งตัว กาสีหกเนี่ยพี่น้อง เพราะว่ามัน เป็นราวแขวนเลยนะ มันบ่มัน เป็นส่วนตัวมันห้องแต่งตัว นี่ใส่ไว้เสื้อผ้าไว้นั่น เสื้อผ้าเราก็ ซักแล้วเราก็ใส่ราวไว้จั่งซี้แหละ <laughs> บ่ได้ พวกหมอนแพรวาก็เก็บยก ใส่ถุงเดะนี่ บ่แม่นว่าถิ้มไว้ธรรมดาเดะแพรวาก็ใส่ถุง อืม อืมใส่ชุดนั่นล่ะ นี่เสื้อผ้า
ไป ไปอย่าไปเลือกไป
เสื้อผ้าลูก ตู้พู้นโอ๊ย ขอโทษขออภัยสิน <laughs>